สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มพามาวัดนางโนอีกแล้วนะคะ พอดีกำลังเห็นช่างทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยเข้ามาสอบถามปรากฏว่ากำลังทุบฐานที่ เห็นไหมคะ มันเป็นฐาน ที่เขาล้อมรอบต้นต้นโพอยู่นะคะ ช่างก็บอกว่าต้นนี้นี่หลวง หลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์เดิมนะคะ หลวงพ่อแบนเป็นคนนำมาจากประเทศเอ่อ อินเดียศรีลังกาอะไรประมาณนี้นะคะ มีอายุประมาณห้าสิบปีนะคะ แล้วปรากฏว่าฐานเขา คือต้นไม้อะนะคะก็ต้องโตเนาะ แล้วก็มีการเจริญเติบโต ทีนี้เส้นรอบวงของเขาก็ขยายจนแบบว่า แน่นฐานนะคะ เห็นไหม ทีนี้ก็ปรากฏว่า ต้นนี้นะคะ ต้นต้นต้นโพฝั่งด้านนี้นะคะ ช่างบอกว่านี่คือต้นต้นต้นแม่นะคะ ก็คือ สังเกตว่าใบเขาเหี่ยวนะคะ อาการอาการไม่ดีนะคะ ก็เลยต้องต้องทำการทุบฐานฐานเก่าออกนะคะ เห็นไหม นี่เขาเพิ่งทุบไปได้หน่อยเองเนาะ งานงานหนักเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ฐานไม่ใช่น้อยๆนะฐานใหญ่มาก แล้วป้าปุ้มสังเกตว่าฝั่งเนี้ยเห็นไหมคะ ฝั่งนี้ใบยังสดนะ ช่างเขาบอกว่าเป็น เป็นกิ่งก้านที่เขาเขาแตกขยายออกมาจากด้านข้างจากต้นแม่นะคะ อันนี้คือเดิมทรงต้นแม่นะเห็นไหมแล้วนี่ก็สองกิ่งก้านเนี่ย ออกมานะคะ สภาพใบยังโอเคนะ แต่ทางฝั่งฝั่งที่อยู่ตรงนี้ ตั้งแต่ฐานฐานยันยอดเลยนะคะ อาการเริ่มไม่ดีแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าปุ้มมาช่วยลุ้นนะคะ เดี๋ยวมาวัดนี้อีกทีดูที่ถ้าเขาทุบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นโพต้นนี้จะกลับมา สดใสเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ เห็นไหมเห็นเห็นใบไหม คือสังเกตเห็นชัดเลยว่าใบเขาเหี่ยวและสลดนะคะ เพิ่งทุบได้หน่อยเอง <laughs> มีช่างอยู่แค่คนเดียวนะคะ เนี่ย โอ้น่าสงสารจังเลยกว่าจะทุบหมดน่ะ ช่างเขามีกี่คนนะรู้ไหมคะ คนเดียวเองเนาะ โอ้แล้วดูดิมี เขาเรียกอะไรนะโครงเหล็กด้วยเนาะ เหนื่อยเลยละคนเดียวอะ ใครอยากอาสามาช่วยทุบฐานนะคะ เขาน่าจะรับแหละเนาะ <laughs> ฮะ
ไม่ทันมั้ง ก็บอกอาทิตย์เดียวก็เสร็จแล้ว
อ้าวอยากให้ไวแบบแล้วต้องการ ชุบชีวิตเร่งด่วนไงคะ ว่าดูดูใบสิไม่ไม่น่าดูสิเหี่ยวอะขนาดมีฝนเนาะ แต่ว่ารัดโคนต้นแน่นมากเลย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าปุ้มเข้ามาในส่วนขององค์ พระปรางนะคะ พระปรางโบราณนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่องค์พระพระนอนจะประดิษฐานอยู่นะคะ นี่ หันมาทางนี้ก็จะเห็นพระปรางโบราณนะคะ เก่าแก่ ทีนี้ป้าปุ้มจะชวนทุกคนมาสวดมนต์นะคะ เป็นคาถาคำขอขมาและอธิษฐานจิตนะคะ ใครที่ ไปบนบานอะไรไว้แล้ว จำไม่ได้ว่าบนอะไรไว้บ้าง ไม่รู้จะแก้ยังไงนะคะ เรามาสวดคาถานี้กันนะคะ เราก็จะช่วยกัน ปลดพันธะทุกอย่างที่เรา เคยอธิษฐานเอาไว้นะคะ ว่าไปบนอะไรกับใครไว้นะคะเขาเรียกปลดกรรมเนาะ โอเค มาสวดพร้อมป้าปุ้มนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอะปะราทัง คะมะทะเม พันเต อุกาสะ ทะวารัตตะเยนะกะตังสัพพังอะปะราทัง คะมะทะเมพันเตอุกาสะ คะมามิพันเต หากข้าพเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกาย วาจา ใจ ขอได้โปรด อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย หากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมา ข้าพเจ้า ขออนุญาตมีคู่ มีคู่ มีครอบครัว ได้เหมือนคนปกติทั่วไป ขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีต ขอให้ฝ่าย ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระแก่กัน ข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบ ที่ควร ขอบุญบารมีในอดีตกาลที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน จงส่งส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ลาภยศ สรรเสริญ สติปัญญา ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้ให้มาลายสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ จนตราบเข้าสู่พระนิพพานเข้าสู่นิพพานเทอญ ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญา คำสาบาน คำอธิษฐาน ที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น ขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากข้าพเจ้าหมดอายุแล้ว ข้าพเจ้าขออยู่ต่อเพื่อสร้างบารมี หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความอาฆาต ความพยาบาท และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรม ขอให้พ้นจากนรกภูมิ และพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมเทอญ สา ธุ